ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พามาชม Power Amp นะครับ ซี เอ ยี่สิบ Sound Standard แท้นะครับตัวนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ หกแท่นนะครับหกแท่นนะครับเดิมๆนะครับทุกแท่นเดิมหมดนะครับ ราคาบ้านๆนะครับแท่นละ หนึ่งหมื่น บาทไม่รวมส่งนะครับ ซี เอ ยี่สิบ ตัวนี้รุ่นนี้แท้ ทั้งหมดหกแท่นนะครับสำหรับท่านที่มองหา Power Amp นะครับแท้นะครับ อันนี้ครับ ซี เอช เอ็ม เอ้ย ซี เอ ยี่สิบ นะครับขออภัยนะครับแท้นะครับ อของโบเช่นะครับสำหรับท่านที่ สนใจ สอบถามรายละเอียดดูได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ซี เอ ยี่สิบ นะครับแท้นะครับด้านในแท้ทั้งหมดเลยนะครับมีทั้งหมดหกแท่นนะครับแท้หมดเลยนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจนะครับ Power Amp นะครับของนอกแท้เลยนะครับ ไม่ใช่ ในไทยนะครับ ใช้งานปกติทุกแท่นนะครับราคาบ้านๆครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะครับสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ สภาพสวยนะครับสวยมากนะครับ ด้านในสวยมากไม่ได้ทำความสะอาดนะครับสวยมากนะครับ เป็น รุ่นแท้นะครับ ซี เอ ยี่สิบ นะครับแท้นะครับสำหรับท่านที่มองหา Power Amp แรงๆนะครับ อ ของ ซี เอ ยี่สิบ นะครับ ก็ลองสอบถามรายละเอียดได้ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ เป็น รุ่นแท้นะครับ แท้เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็แวะ มาดูมาชมได้นะครับหรือลองฟังเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ขอบพระคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ท่านสนใจนะครับขับข้างละสามสบายนะครับข้างละสามนะครับ ซี เอ ยี่สิบ นะครับข้างละสามข้างละสองนี่สบายมากเลยนะครับสำหรับขับเบสนะครับ ดูเลยนะครับ มีทั้งหมดหกแท่นนะครับ สำหรับท่านที่มองหานะครับ ก็ มาชมได้นะครับหรือลองฟังเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ เดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับสำหรับท่านที่มองหาก็ อย่าลืมแล้วกันนะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับ ซี เอ ยี่สิบ ครับขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ